อริยวินัย 377 948 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนน้อยกว่า ภิกษุพวกที่ปวารณาแล้ว เป็นอันปวารณาดีแล้ว พวกที่มาทีหลังพึงปวารณาในสำนักพวกเธอ พวกที่ปวารณาแล้วไม่ต้องอาบัติ 949 ดูกรภิกษุทั้งหลาย อนึ่งในอาวาสแห่งหนึ่งถึงวันปวารณา มีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกัน แต่ประชุมกันห้ารูปบ้าง เกินกว่าบ้าง พวกเธอไม่ทราบว่ายังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มา พวกเธอมีความสำคัญว่าเป็นธรรม มีความสำคัญว่าเป็นวินัย เป็นหมู่ มีความสำคัญพร้อมกัน จึงปวารณา เมื่อพวกเธอปวารณาเสร็จ บริษัทบางพวกลุกไปแล้ว ขณะนั้น มีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนมากกว่า ภิกษุเหล่านั้นต้องปวารณาใหม่ พวกที่ปวารณาแล้วไม่ต้องอาบัติ 950 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนเท่ากัน 951 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนน้อยกว่า ภิกษุพวกที่ปวารณาแล้ว อันเป็นปวารณาดีแล้ว พวกที่มาทีหลังพึงปวารณาในสำนักพวกเธอ พวกที่ปวารณาแล้วไม่ต้องอาบัติ 952 ดูกรภิกษุทั้งหลาย อนึ่งในอาวาสแห่งหนึ่งถึงวันปวารณา มีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกัน แต่ประชุมกันห้ารูปบ้าง เกินกว่าบ้าง พวกเธอไม่ทราบว่ายังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มา พวกเธอมีความสำคัญว่าเป็นธรรม มีความสำคัญว่าเป็นวินัย เป็นหมู่ มีความสำคัญพร้อมกันจึงปวารณา เมื่อพวกเธอปวารณาเสร็จ บริษัทลุกไปหมดแล้ว ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนมากกว่า ภิกษุเหล่านั้นต้องปวารณาใหม่ พวกที่ปวารณาแล้วไม่ต้องอาบัติ 378 คัมภีร์มหาภาค 1 วินัยปิฎกเล่มที่ 4 953 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนเท่ากัน 954 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนน้อยกว่า ภิกษุพวกที่ปวารณาแล้ว เป็นอันปวารณาดีแล้ว พวกที่มาทีหลังพึงปวารณาในสำนักพวกเธอ พวกที่ปวารณาแล้วไม่ต้องอาบัติ ปวารณาเป็นหมู่ สำคัญว่าพร้อมกัน 15 ข้อ 955 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็ในอาวาสแห่งหนึ่งถึงวันปวารณา มีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกัน แต่ประชุมกันห้ารูปบ้าง เกินกว่าบ้าง พวกเธอรู้อยู่ว่ายังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มา พวกเธอมีความสำคัญว่าเป็นธรรม มีความสำคัญว่าเป็นวินัย เป็นหมู่ มีความสำคัญพร้อมกันปวารณา เมื่อพวกเธอกำลังปวารณา ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนมากกว่า ภิกษุเหล่านั้นต้องปวารณาใหม่ พวกที่ปวารณาแล้วต้องอาบัติทุกกฏ 956 ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนเท่ากัน 957 ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนน้อยกว่า ภิกษุพวกที่ปวารณาแล้วต้องเป็นอันปวารณาดีแล้ว นอกนั้นพึงปวารณาต่อไป พวกที่ปวารณาแล้วต้องอาบัติทุกกฏ 958 ดูกรภิกษุทั้งหลาย อนึ่งในอาวาสแห่งหนึ่งถึงวันปวารณา มีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกัน แต่ประชุมกันห้ารูปบ้าง เกินกว่าบ้าง พวกเธอรู้อยู่ว่ายังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มา พวกเธอมีความสำคัญว่าเป็นธรรม มีความสำคัญว่าเป็นวินัย เป็นหมู่ มีความสำคัญพร้อมกันปวารณา เมื่อพวกเธอปวารณาเสร็จพอดี ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนมากกว่า พุทธวจนอริยวินัย 379 959 ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนเท่ากัน 960 ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนน้อยกว่า 961 เมื่อพวกเธอปวารณาเสร็จพอดี บริษัทไม่ทันลุกไป ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึง มีจำนวนมากกว่า 962 ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน 963 ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่า 964 เมื่อพวกเธอปวารณาเสร็จพอดี บริษัทบางพวกลุกไปแล้ว ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า 965 ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน 966 ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่า 967 เมื่อพวกเธอปวารณาเสร็จ บริษัทลุกไปหมดแล้ว ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนมากกว่า 968 ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน 969 ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนน้อยกว่า ภิกษุพวกที่ปวารณาแล้วเป็นอันปวารณาดีแล้ว พวกที่มาทีหลังพึงปวารณาในสำนักของพวกเธอ พวกที่ปวารณาแล้วต้องอาบัติทุกกฏ มีความสงสัยธรรมปวารณา 15 ข้อ 970 ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็ในอาวาสแห่งหนึ่งถึงวันปวารณา มีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกัน แต่ประชุมกันห้ารูปบ้าง เกินกว่าบ้าง พวกเธอรู้อยู่ว่ายังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มา พวกเธอมีความสงสัยว่าพวกเราปวารณากันจะสมควรหรือไม่สมควรหนอ ดังนี้แล้วยังขืนปวารณา วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ พรุ่งนี้มาต่อ 380 คัมภีร์มหาภาค 1 วินัยปิฎกเล่มที่ 4 ครับ